ค่ะ ตอนนี้เราทำ เส้นนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สามเราก็ทำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นตัวนี้ ขึ้นตัวนี้นะ ตัวนี้เพื่อจะเป็นการเก็บให้มันแคบลงเสร็จแล้วก็จะเป็นการเสร็จเลยนะคะ อันนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สามเราไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า เราก็ทำเส้นที่สองให้ดูแล้ว ตรงนี้คือเส้นที่สองนะคะ ส่วนเส้นที่สามเราไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่ามันก็เหมือนกันนะคะ จากเส้น จาก จากตัวกั้นตัวนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สามเราไม่ได้ทำให้ดู มันก็เหมือนเหมือนกันกับเส้นที่หนึ่ง อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะ แล้วก็เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม ตอนนี้เราก็จะมาขึ้น ขึ้นเส้น ตัวนี้ค่ะ หลักขึ้นหลักนะคะ ก็โซ่สาม สอง สาม แล้วก็ปักลง พันหัวเข็มปักลงหนึ่งหลัก กั้นด้วยโซ่สาม โซ่สามจะตึงเกินไป ใส่โซ่สี่ โซ่สี่ดีกว่า มัน มัน มันจะได้ไม่ตึงเกินไป แล้วก็ข้ามหนึ่งนะคะ ข้ามหนึ่งมาลงตรงนี้ แล้วก็ลงสองหลักนะคะ แล้วก็โซ่สี่ สาม สี่ ตรงนี้ ข้าม ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้ อย่างนี้ สองหลัก แล้วก็โซ่สี่ สอง สาม สี่ แล้วก็ข้าม ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้ สองหลัก มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำไปจนรอบ ทำจนรอบแล้วแถวที่ แถวที่สองเราจะ ลดลง ลดโซ่ลงเป็นสาม เป็นสอง เป็นหนึ่ง แล้วแต่ว่ามันความแคบขนาดไหนนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้โซ่สี่นะคะ โซ่สี่ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้ามหนึ่งช่องมาลง ช่องนี้ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราทำคอ แคบลงได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราทำ ตรงนี้ สองหลักไม่มีโซ่กั้นตามด้วยโซ่สี่นะคะ กั้น ตรงนี้ไม่มีโซ่กั้น ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่แล้วแถวที่สองก็คือ สองหลักไม่มีโซ่กั้นแล้วก็โซ่สามนะคะ ทีนี้เราจะเก็บ เก็บตัวนี้จะทำตัวตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะ เราจะเริ่มอันนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะแถวสุดท้ายของคอ จะพยายามรวบรัดให้มัน สั้นลงนะคะ ก็ X ค่ะ เราจะ X นะคะ X ธรรมดาลง ในช่อง ตรงนี้ก็สาม เสร็จแล้ว เราก็จะมา X ลงตรงนี้ ไม่ใช่ X ลง ตรงนี้โซ่ โซ่สามนะคะ ตรงนี้จะเป็นสามแล้วก็ปักเฉียงจะได้อย่างนี้นะ แล้วทีนี้ก็ X ลงอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้านะคะตรงกลางจะเป็นห้า ก็ปักเฉียงเพื่อเป็นปุ่มนะคะอย่างนี้ แล้วก็ X ลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่สามเสร็จแล้วก็ X ลงไม่ใช่ปักเฉียงค่ะปักเฉียงปักเฉียงลง ในตรงช่อง ฐานในฐานนะคะ จะได้อย่างนี้นะแล้วก็ มา X ลงตรงช่องโซ่ตรงนี้มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ X ลงไป สามหลัก สี่หลัก เสร็จแล้วเราก็มา X ลงตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม โซ่สามเสร็จแล้วเราก็ปักเฉียงลงไปนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็ X อีกครั้ง อย่างนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า สามสี่ห้าแล้วก็ปักเฉียงเหมือนเดิม เสร็จแล้ว X ลงตรงกลางอีกครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ปักเฉียง ลงตรงนี้ เสร็จแล้วก็ รวบอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ X ลงตรง ช่องโซ่ช่องโซ่ตรงนี้ สองสาม มันจะได้อย่างนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะทำไปอย่างนี้จนจนรอบนะคะ ก็จะ X ลงตรงนี้แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ปักเฉียง แล้วก็ X ลงอีกครั้ง ขึ้นโซ่ห้าสามสี่ห้า แล้วก็ปักเฉียง ลงไป เสร็จแล้วก็ X อีกครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ปักเฉียง นะคะแล้วก็มา X ลงตรงนี้ X ตรงนี้ แล้วก็ X ไป จะได้อย่างนี้นะคะ เราทำไปเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ ตอนนี้คอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะ นี่ อย่างนี้นะคะ คอที่เสร็จสมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะออกมาแบบนี้ ยังไม่รีดนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เสื้อตัวนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ